สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบพ่อกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งอยู่ ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้อง ตลาดสินค้า
เอาน้
เป็นมะม่วงเป็นมันพี่น้อง เป็นบักขามป้อมนะพี่น้องนะบักขามป้อม โอ้หน่วยใหญ่เลยบักขามป้อม <coughs> มึงพี่น้องมึง หน่วยใหญ่เลย ใหญ่ครับอืม เออ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเด้อพี่น้องงามๆนี่มาใหม่ๆ <coughs> ใหม่ๆหาโลร้อยพี่น้องสี่โลร้อยพี่น้องนำห่อเนาะ เป็นมันทั้งนั้น ไปเลยม่วงไปปลูกเด้อพี่น้อง เป็นต้นก็มีนี่ เป็นต้นก็มีเป็นถง แบบถง
นะ
คือทานพี่น้อง ทานกระสอบละร้อยห้าสิบ
มะม่วง ขายจังได
อันนี้เขาเอาแล้วเลยนี่
ก็นั่นแหละ
ร้อยหกสิบ
ถุงหนึ่ง
ร้อยหกสิบพี่น้องทงหนึ่ง
ดูล่ะ
โลสิบหกบาท
โลละยี่สิบ ห้าโลร้อย
นี่นะ
แล้วไป
เดี๋ยวร้อนแต่ว่ามันจะ
อ๋อ
เอาอะไร อันนี้สี่โลร้อยอันนี้ห้าโลร้อย เขาเขาเอาหมดเอาได้แล้วจ้ะ
เอาไปยังไงครับ
นี่อันนี้ทองเรืออันนี้เรือ ไม่ไม่ ไม่ไม่เหมือนกัน อันนี้ทำไมหกโล เอา พันห้าร้อยอันนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบเด็ก
ยายซื้อไปขายบ่ทันโอ้ยหมกม่วง
เดินไปเอาข้างล่าง
บ่ได้ซื้อไปกิน
โอ้ซื้อหลายแต่ไปกิน
เอา
เดินไปเอาทุ่งข้างล่าง
อืม
ซื้อไปเลี้ยงกีฬา
โอ้มีกีฬาเลยซื้อไปเลี้ยงอืม
ม่วง ทานก็สุด
อืม มันหลายอย่างพี่น้อง อ่าพี่น้องเนาะขีดสันๆเนาะม่วง ม่วงแก้วขมิ้นทะลักขึ้นมาหลาย ราคายอมเย่าราคาเป็นกันเอง อยู่นี่ข้างทางข้างตรงขามสินค้าเป็นตะเล็ดนะพี่น้อง เพื่ออยากได้ไปค้าไปขายเพื่ออยากได้ไปอันปอกไปขายไป <coughs> กินกับแวะเข้ามาพี่น้อง สี่โลร้อยหาโลร้อยมาเลือกเอาคือไม่ใหญ่นั่นเลือกอยู่นั่น อ่าหยิบโอ้หยิบปุ๋ยเลย เอาไปขายบ่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
ขายตัวเลี้ยงงามเนาะ
ขายน้ำบาทจ้ะ
อืม บ่แม่นตกหน่วยละยี่สิบผลบ่ละขาย
บ่ค่ะ ขายถูกๆบ่ขายแพงดอก
อืม
ลูกละสิบบาทสามลูก
เอาละถ้ามันก็ได้กำไรหลายแล้ว
ก็มีขายไปสั่นละแต่กำไรนิดหน่อยก็เอา
ครับเอาไป
เต็มคุ้ม ถึงไหม ถึงสิบยัง เอาเอาเอาทุกมือบ่เอาหลาย
เอามือ ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กะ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 ฝากไว้ทำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
สิบโล
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ